หลังจากที่เราทำการสมัครฟรีเข้ามาในระบบ TSW เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วจะเริ่มต้นทำธุรกิจยังไงดี จะเริ่มต้นสร้างรายได้กับระบบ TSW ได้ยังไงนะขั้นตอนแรกก่อนเลยนะคะ ให้คุณทำการสแกน QR code นะคะ หรือว่าแคปจอ QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของคลิปวิดีโอนี้เอาไว้นะคะ หลังจากนั้นก็คือสแกนเข้าไปเลย คุณก็จะเข้ามายังหน้านี้นั่นเองนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าสำหรับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจเลยนะคะ ว่าตัวของระบบ TSW ของเราเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากช่องทางไหนได้บ้างและอย่างไรบ้างนะ คุณสามารถกดคลิปวิดีโอฟังตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้เขาจะมาเล่า
อ่าฮะหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราทำฟังคลิปวิดีโอจบปุ๊บเนี่ยนะคะ แล้วเรายังฟังแล้วเอ้ยยังไม่ละเอียดนะ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ตรงนี้นะ มีให้อ่านได้ มีให้อ่านทวนได้นะคะ สามารถที่จะดูข้อมูลแล้วก็อ่านได้นะคะสำหรับคนที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถมาอ่านตรงนี้ทวนตรงนี้ได้ ใครที่ฟังแล้วเข้าใจก็จะไม่อ่านก็ได้นะคะ จะข้ามไปก็ได้นะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบฟังแต่ชอบอ่านก็สามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะจ๊ะ หลักๆแล้วเนี่ยนะในการสร้างรายได้กับ TSW ของเรานะคะ เราสามารถสร้างรายได้ได้กับธุรกิจเนี่ย3ธุรกิจด้วยกันไม่ว่าจะเป็นร้านทองนะคะ หรือว่าโซนของการแนะนำคนมาผลิตสกินแคร์อาหารเสริมเครื่องสำอางกับเรา แล้วก็รับส่วนแบ่งจากทางโรงงานนะจ๊ะ รวมทั้งสามารถขายปลีกและขายส่งสินค้าแบรนด์ TSW ได้นะทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นอย่างไรอะฮะถ้าเกิดจะฟังละเอียดเนี่ยก็คือไปฟังเอาในคลิปนะคะแล้วก็มาอ่านตรงนี้เอานะจ๊ะตั้งแต่ทิป1ทิป2ทิป3ทิป4ทิป5ทิป6เลยนะหลังจากนั้นนะคะตรงนี้เนี่ยมันจะมีตรงทิปที่5คือจุดเริ่มต้นนั่นเองนะคะเริ่มต้นยังไงได้บ้างตรงนี้นะคะเราสามารถสมัครฟรีและเริ่มต้นทำกำไรขายปลีกได้ทันทีเลยกับการขายสินค้าแบรนด์ TSW นะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการทำกำไรขายส่งด้วยเนี่ยเราก็คือเป็นการที่เราสร้างทีมขายเนาะตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องมีเปิดสิทธิ์รับลิงก์แนะนำก่อนนะคะซึ่งการเปิดสิทธิ์ที่จะมีลิงก์แนะนำให้คุณสามารถที่จะขยายทีมขายของคุณได้เนี่ยที่ไม่ได้มีแค่ขายปลีกอย่างเดียวเนี่ยคุณจะต้องสะสมยอดขายปลีกให้ครบ 3,500 บาทภายในเวลา 60 วันนะหรือว่าเปิดบิลเพื่อนำสินค้าไปรีวิว 3,500 บาทเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะสะสมยอดขายไปนะคะก็สามารถที่จะเอาสินค้าไปขายนะคะแล้วสะสมครบ 3,500 ปุ๊บเนี่ยก็จะเปิดสิทธิ์ลิงก์แนะนำ ทันทีนะจ๊ะหรือว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันแบบโอเคฉันอยากจะมีขายปลีกได้ตอนนี้เลยนะแล้วก็ฉันอยากจะสามารถเริ่มต้นสร้างทีมขายของฉันได้ตอนนี้เลยนะคะก็สามารถที่จะเปิดบิลสินค้านะคะเพื่อที่จะเอาไปใช้หรือเอาไปทำรีวิวได้เลยนะรวมกันแล้วเนี่ยให้มันครบ 3,500 บาท ก็จะสามารถที่จะมีลิงก์สร้างทีมขายได้ทันทีเช่นกันทีนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะแต่ละส่วนนะว่าถ้าสมมุติวันนี้เนี่ยเราเลือกช้อยที่1คือเลือกที่จะสะสมยอดขายนะขายปลีกให้ครบ 3,500 ใน 60 วันเนี่ยนะต้องไปเอาลิงก์ที่จะไปขายสินค้าเนี่ยที่ไหนและได้รับเรทราคาอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าเว็บกันเลยนะจ๊ะ